บุญเหลือบุญรอดได้นอน
เออต้องนอนแกบเนาะเพราะว่าเขาถ่ายมูลจะได้
ต้องนอนเก็บ
มูลเขาจะได้แห้งเนาะย่าเนาะ
จะได้แห้งแล้วก็เราก็จะได้มูลเยอะๆแล้วก็จะไปใส่ มีปุ๋ย
เออใช่ใช่
เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยเยอะมาก
เพราะว่าเขาเขาไม่นิยมให้ใช้ฟาง
อ่าฟางมันกลวม
เขานิยมให้ใช้แกบ อันนี้ทาชานเขาบอกเนาะย่าเนาะทาชานเขาบอกอยู่เด้
แกะ อ่า เอาแกะมาปูแล้วก็ให้มันนอนแล้วก็เราก็กวาดกวาดแล้วก็เป็นมูลแล้วเราก็ไปใส่
อืม นี่นะคะ อืม
เมื่อวานนี้สะเทลงมันดุดดุดดุดกินมันไม่รู้ว่ามันชอบกินแกบ ชอบกินแบบนี้
อืมกินด้วยกินด้วยกินแกบด้วยบอก
เมื่อวานเนี่ยมันกิน
โอ้
บุญเหลือกิน
อืม
สงสัยตอนเก่า
เอาแล้วบ่าวมืดทำไอ้นั้นได้ผลยัง
ยังไม่ทำ
โอ้อยาก <laughs> อยากบอกลูกชาย
บอกอยู่เมื่อวาน
อืม
ก็ยังไม่ทำว่าจะทำรั้วอ้อมนี่แหละ ทำรั้วอ้อมแล้วก็เอาปูนวันนี้วันพุธบอกมือบอกว่าวันพุธเขาจะเอา
เออ
เขาจะเอามาให้มันบอกว่าได้วันพุธวันนี้แหละ
โอ้เออ พุทธที่ใส่น้ำใช่ไหม
ที่ใส่น้ำ
ที่ใส่น้ำนะคะอันนี้อันนี้ใส่ชั่วคราว
ใส่น้ำแล้วก็ใส่หญ้าใส่ชั่วคราวเมื่อวานไป
จ้า
ตักมาใส่ชั่วคราว
อืมมีหลอดไฟสองดวงนะคะนี่
ค่ะอันนี้
ไม่ต้องสุมไฟแล้วเพราะมีหลอดไฟใช่ไหมย่า
สนับสนุนจากไม่ต้องสุมแล้วเพราะมันอันนี้มันไล่ยุงอยู่แล้ว
ค่ะ
มันไม่มียุงนะเห็นไหมเราเดินเรายืนอยู่ตรงนี้มันไม่มียุงนะ
เออใช่ใช่
มันไม่มียุงมาเลยนะ
เนาะ
เพราะมันเป็นไฟไล่ยุง
เห็นไหมเขาก็มานอนอยู่ใกล้ไฟแล้วเนี่ย นะย่าเนาะ
อืมอืม
เออเขามานอนอยู่ใกล้ไฟ
เพราะว่ามันมีแล้วก็มันก็นอนแก่แล้วมันก็อุ่น
แล้วก็มีแกบด้วยโอ้เขาคงจะมีความสุขเนาะ
อ่าอุ่น
เออโอ้ยบุญรอด
นอนอุ่น
เมื่อวานช่างโทรให้ไปดูรถไม่เงิน
ไปเอาบอกมันนี่ไปเอาใบเงินมาบอก
เออวันนี้ต้องไปเอารถ เออแต่ว่าเขายังไม่ได้เรียกว่ามีอะไรบ้างที่
อ๋อ
เออได้ทำการเปลี่ยนให้แล้วอะไรเงี้ย มีแต่บอกว่าแก้ตรงจุดนี้จุดนี้แต่ว่ายังไม่ได้เขียนรายการให้
อ๋อ อ๋อ
เลยไป รีบไป เพราะว่าเขาจะปิดบ้านแล้ว
เหรอ ฝนมาอีกแล้ว
ใบเงินก็จะได้มาใช้งานแล้วใบเงิน
ใบเงินก็จะมาช่วยงานกี่คน
อืมคนนั่นแหละ
อืม
คนอะไรนะ คนหญ้าคนอะไร
เนาะไปขนหญ้าขนอะไรมาให้
อืมสามารถพาไปตัดหญ้าได้
ได้
เออถ้าเกิดว่าตรงไหนมีหญ้าเราก็ไปตัดได้
โอเค เราก็พากันไปตัดเอาตัดเอาแล้วก็มาให้มันกินเนาะ
เออ
เมื่อคืนนี้ก็เกี่ยวหญ้ามาให้มันกินมันก็หมดนะหญ้านะ
เมื่อวานก็ มีย่ากับป้าดาเนาะเกี่ยว เกี่ยวหญ้ามาให้น้องวัวนะ
เกี่ยวมาให้มันมันก็หมด
นะหลักๆเลย นะ หลักๆเลยนะเราก็ทำในส่วนอื่น
จะช่วยกัน ดูแลพื้นที่เป็นส่วนๆกันไป
ใช่ เมื่อวานก็ตัดหญ้า ตรงไหนที่ว่าหญ้าขึ้นเยอะก็จะเดินดูงานตัวเอง
จ้ะ จะเดินดู
แล้วก็ตัด <laughs> เมื่อวานฝนตก
จ้า
เออเมื่อวานว่าจะไปตัดตรงป้าอ้วนอีกตรงข้างๆรอบตรงเสาตรงนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อแต่ฝนมันมาบอก
เออแต่มันเยอะ แต่ว่า
วันนี้ก็ฝนมาอีกใช่ไหม
มันร้อน ต้องพักเครื่องเขาบอกเครื่องตัดหญ้านานไม่ได้ หนึ่งชั่วโมงต้องพักอ่ะมันมันร้อน
อ๋อ อาถือให้หน่อยเอาอันนี้ออกก่อน
จ้าจ้าย่า
เออ
อืม
เราต้องตักออกมันอันนี้มูลมัน
เอออ่ะตักมูล
เราก็เอามาพักไว้ตรงนี้แล้วก็เราก็ได้เอาไปใส่ปุ๋ย
เออเพราะว่าแกบมันจะทำให้มูลมันแห้งเนาะ
มูลมันแห้ง
เออแล้วก็จะได้ใส่ได้ได้ได้ใส่ปุ๋ย
เราก็กวาดกวาด
ได้ทำปุ๋ยด้วย อืมเมื่อคืนเห็นนั่งกินน้อยหนากันอร่อยอร่อยเห็นย่ากิน้
โอ ย
ย่าแบบถูกใจเลยห้าลังนะวันเนี้ย <laughs> ก็เลยบอกว่าโอ๊ยถูกใจย่าชิแล้วเราก็นั่งดูคลิปเสือพาไป
ได้เลย ห้าลัง เสือเออเสือก็บอก
เออ
นี่คิดอ่าเพราะว่ารังนี้รังพิเศษสุกทั้งรัง
เออสุกทั้งลัง
ป้าแต่บ้านกินให้พุงกลางไปเลย
เออกินให้พุงกลางไปเลย <laughs> ก็เลยบอกว่าถูกใจแล้ว
แต่กินได้คนละ สามลูกสี่ลูก
อืม
แต่ก็อ่าแบ่งไปให้เพื่อนเพื่อน
เมื่อวานยัง เมื่อวานข่อยยังถามย่าย่า เออมะเขียบโอ้หิวกินมะเขียบจังเลย
นั่นแหละ
<laughs> เมื่อไหร่เสือจะมา
ค่อยซื้อมาตอนกลางวันน่ะ
เออ
ไปดูเสือว่าอ้าว
อืม
รอดนี้หมดแล้ว
อ้าว ต้องชาร์จไฟเนาะ
เรา ต้องตามรอดเมื่อกี้มันหมดแล้ว
แบบไม่มีแผงของมันบ่ย่า
มันมีอยู่แต่ ว่าให้มืดมาทำ
ใช้แบบโซลาร์เซลล์ไหมแบบ
เป็นแผงโซลาร์เซลล์
เออ
ว่าให้มืดมาทำอยู่มืดยังไม่มา
จ้าอ่ะนะคะเดี๋ยวรอบ่าวมืดเนาะ
เอามืดมาทำให้
จ้าบ่าวมืดบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำอยู่ นะคะ นะ ผู้ใหญ่ใจดีก็สนับสนุนที่ดื่มน้ำให้กับน้องวัวนะคะเดี๋ยวบ่าวมืดก็
ให้บอกมืดมาทำ
เออเขาบอกว่าสั่งแล้วนะ
เมื่อวานกินข้าวแล้วมันก็ไปนอนอีกให้มันมาทำมันก็ไปนอนอีกโอ้ ไม่รู้วันนี้มันจะออกมาไหม
แม่บ่นแม่แม่บ่นลูกชายแล้วตอนนี้
บ่นแล้ว มันไม่เหมือนเรา
<laughs>
<laughs> มันไม่เหมือนเราเนาะ
ไม่เป็นไรแม่บ่นลูกแม่บ่นลูกได้ค่ะ แต่อย่าให้ลูกบ่นแม่นะ <laughs> โอ้โหจัดสเกลี้ยงเลยด้านหลัง เพิ่งเห็น <laughs> นะดาด้าก็จัดสเกลี้ยงเลยดู
เออเนี่ยป้าดา ป้าดามาถางให้มัน
เออให้มันโล่งเลยเนาะ
ให้มันโล่ง
จ้า เพราะว่า เออมันมันมีแต่ต้นใหญ่ๆใช้เครื่องตัดไม่ได้หรอกเดี๋ยวมัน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 ใบมีดมันจะพัง
อืม เออ เนี่ยเราก็ตื่นมาก็ทำความสะอาดให้มัน
ดาดามาจัดสเกลี้ยงเลยโล่งสะอาดตาเลย
อืม
เนี่ยเหลือเหลือแถบตรงนี้เนาะ เหลือแถบตรงนี้หน่อย
อืม
นี่นะคะ
อย่างวันนี้ดาด้ายังไม่ออกมาบ่หรือยังไง
เออไม่เคยเห็นเขาตื่นแล้วเนี่ย
ตื่นแล้วบ่
ไม่ใช่เขาไปหาเห็ดละโงกแล้วป่ะย่า
<laughs>
มันจะเกิดขนาดนั้นเลยบอก
ไป ไปโอ้โหเห็นละโงกแล้วบ่
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มัน
โอ้ย
คอยว่ามันยังไม่ขึ้นดอก
บ่
เออมันต้องนานๆขึ้น
ไม่มันมันไม่ขึ้นเพราะว่าตอนที่มันขึ้นน่ะมันมันมันอบอ้าว
เออเพราะว่าเมื่อวานเห็นแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะลุกไปตีสี่
เลย
ก็เลยบอกว่าป้าในบ้านคอยชวนเจ้าไปตีสามแล้วกัน
<laughs>
จริงๆไม่มีใครตื่นหรอกก็พูดหยอกแกไปงั้น
โอ้ อ๋อ
เฮ้ยเอาได้เก็บได้เก็บเลย
อืม
อืม ไปซื้อไปซื้อที่อันนี้เขาเลยบอก
บ้านที่ลงสีเขาเลย
โอ้ที่ลงสีเขาเลย
แบบลงสีเขาจะทำแบบนี้แหละแล้วก็เขาก็เก็บไว้ไม่มีเปียกไม่อะไร
อืมไม่มันหอมข้าวด้วยนี่
อืมหอม
นี่ยืนแบบนี้หอมข้าวนะ เอฟซี เนี่ย
หอม
นี่นะ
จ้ะแล้วเวลามันมูลมันออกมาเราก็เอามาเทไว้ตรงนี้ตรงนี้
เหมือนที่ย่าพูดนะ
แล้วเราก็จะหา
เอฟ ซี นะเพราะว่า
ใช่
ถ้าเราใส่แกลบมันจะได้มูลมูลมันจะแห้ง
มูลใช่
แล้วเราจะใส่ปุ๋ยได้แต่ถ้าเราเอาฟางมาปูเนี่ยมันมีทั้งแมงป่องมันมีทั้งเอ่อสิ่งที่เราไม่ไม่คิดเพราะว่าเราเจอแล้ว
มันจะมีอะไรมันเข้ามาใช่
เราเจอแล้วนะคะเรื่องถ้าเราเอาฟางมาปู
ก็เลยยากได้ฟางก็เอามาไว้แค่นี้แหละ
ฟางก็มีแค่นี้มันยังก็กินไปเรื่อยมันยังกินไม่หมดเลย
กินไปเรื่อยๆ
นะคะจ้ะ
จ้ะ ก็ฟางเอาไว้แค่นี้เพราะมันมันมันไม่มีที่เก็บ
อืม
เดี๋ยวเขาเกี่ยวข้าวแถวจำปาดงก็ไป
เดี๋ยวก็
หาซื้อฟางใหม่มาให้มันกิน
จ้าแม่แม่
อันนี้มันฟางมันเก่าแล้ว
เออ
เราก็เกี่ยวหญ้าไปให้มันเรื่อย
ส่วนไม้ไผ่นี่ก็เดี๋ยวรอรอรอบ่าวมืดมาล้อมเนาะ
ๆรอเบามืดค่ะรอเบามืดให้มันตีล้อม
ตีล้อมเนี่ยตีแบบยาวนี้เลยแป๊บเดียวแหละแล้วตรงไหนออกทางออก
เนาะ ออกออกนี่แหละ
เออ
จะไม่รู้ว่าออกตรงไหนทางนี้ก็ขี้มูลมันเนาะเดี๋ยวทำก่อนว่าบ่อมืดมันจะทำยังไง
นะจะตีล้อมมันยังไงว้ายตายแล้วเหยียบขี้โอ้โหโชคดีนะเนี่ย
นะ <laughs>
เหยียบขี้นะเออ
อ๋อ
สงสัยจะถูกรางวัลใหญ่แล้วเหยียบขี้แต่เช้า นะนะคะ เอฟ ซี ก็ ประมาณนี้เนาะนะคะเสือก็มาถึงแล้ว
ค่ะประมาณนี้นะคะ
น้อยหนามาห้าลังจากผู้ใหญ่ใจดี
จ้าใช่
นะคะมอบให้ที่จริงผู้ใหญ่ใจดีสั่งให้เยอะแต่ว่าไม่พอขาย
ไม่พอ
แล้วก็ เอฟ ซี เห็นบอกว่าสิบกว่าท่านก็ไม่ได้
เนาะ
เสือก็เลยต้องมาขอโทษด้วยเพราะว่าไม่มี
ก็บอกว่านั่นแหละต้องนั่นแหละ เสือก็เสียแจ้งอยู่เมื่อคืนว่าขอโทษ เอฟซี
อืม
เพราะว่ามัน
เนาะ
มันมันเวลามันกระชั้นชิดเพราะว่าไปสิบวันแล้ว
คนสั่งเยอะมากเลยเนาะ
อ่าเขาก็ต้องมาถึงเวลามาแล้วก็เลย ต้องได้มาได้กลับมา
<laughs> เมื่อคืนพาดาดามา
อ่าจากคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
จ้าเอ
สวัสดี
เมื่อคืนพาดาดามาจ้าเอตรงบ้านเสือ
ค่ะทุกกำ เหรอ
ตลกมากเลยเมื่อคืนขำขำ
ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอยู่ด้วยกันห้านาทีขึ้นนะคะ
เสือก็บอกว่าเอ้า นึกจะว่าพากันนอน นอนที่ไหนสองทุ่ม
ขอบคุณสวัสดีค่ะ